เพราะวันนี้มันต่ำที่สุดแล้วเราก็จะซื้อสมมุติว่าเรามีเงินเยอะมากนะครับและเราบอกว่าเราจะซื้อณจุดที่เราคิดว่าต่ำที่สุดทั้งหมด10ครั้งปัญหาที่ตามมาก็คือครั้งที่11มันยังมีต่ำกว่านั้นอีกอันนี้คือปัญหาเพราะฉะนั้นนะครับคิดในใจเสมอนะครับระลึกอยู่เสมอว่า เราจะต้องไม่ซื้อณจุดที่ต่ำที่สุดห้ามเด็ดขาดไม่ซื้อแต่จะซื้อเมื่อมันทำนิวไฮงงกับคำพูดผมไหมครับคำว่านิวไฮของผมหมายความว่าไฮของรอบนั้น ของรอบนะับปัจจุบันที่ปัจจุบันที่สุดนะครับก็คือจุดนี้ครับที่เห็นทำนิวไฮของรอบนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราตั้งใจเลยนะครับเราจะไม่ซื้อของถูกเราจะซื้อของแพงเสมอนะครับเพราะถ้าสมมุติว่าเรามีความตั้งใจว่าจะซื้อของแพงเสมอเราจะไม่ซื้อของถูก รเราจะไม่ซื้อของถูกยกตัวอย่างแบบนี้นะฮะณนะวันนี้นะครับกราฟพวกนี้เราจะไม่เห็นนะฮะเพราะตรงนี้คือปัจจุบันปัจจุบันราคาทําต่ําสุดในรอบหนึ่งปีโอ้โห,หน่าซื้อมากซื้อครับขึ้นไปปุ๊บต่ําสุดในรอบสองปีซื้อครับ ก็มีเงินไงฮะผมวางแผนไว้แล้วนะครับผมจะถัวได้ถึง10ครั้ง,งนี่คือปัญหาของคนที่อยากที่จะซื้อณนะจุดที่ต่ําที่สุดปัญหาคือเราไม่รู้หรอกครับว่าจุดไหนเป็นจุดที่ต่ําที่สุดเราไม่รู้ครับเราต้องรอให้มันผ่านพ้นไปก่อนเราถึงรู้ว่าตรงนั้นมันบอททอมแล้วยกตัวอย่างเช่นจุดแบบนี้ครับ เราไม่มีทางซื้อจุดนี้ได้แน่นอนครับเราน่าจะซื้อได้บริเวณนี้สังเกตเห็นไหมฮะราคาตรงนี้ทำ h i g อย่าอาหังการไปซื้อก่อนขาใหญ่ขาใหญ่ได้แน่นอนครับจุดที่ต่ำที่สุดนะครับแล้วขายณจุดที่สูงที่สุดนะครับหลักการอย่าไปส่วนเขารอให้เขากินก่อนแล้วเราค่อยกินตาม ขาใหญ่ได้จุดโลอยู่แล้วนะครับประเด็นคือเราไม่มีทางได้รอให้ขาใหญ่กินก่อนแล้วเราค่อยกินตามเวลาขาลงก็เหมือนกันนะครับรอให้ขาใหญ่ขายก่อนเราไม่มีทางขายได้จุดณนะสูงที่สุดเพราะถ้าเราระลึกอยู่เสมอว่าเราอยากจะขายณจุดที่สูงที่สุดเราจะขายณจุดนี้ครับเพราะมันทำนิวไฮของรอบแล้วแล้วเราก็จะขายหมูเสมอนะครับเพราะนั้นรอให้มันลงมาก่อน ให้เขาขายก่อนแล้วเราค่อยขายตามโอเคนะครับเทรดเดอร์ที่รู้จักกันเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเทรดครับให้กินยาตัวนี้ครับโทษทีฮะ ยาตัวนี้ครับมันเป็นสารสก,กัดจากใบแปะก้ลวยนะฮะจะช่วยในเรื่องของการเ,เรื่องของสมองะฮะในการจดจำแล้วก็เรียนรู้เรื่องจริงนะครับเนี่ยผมไม่ได้ล้อเล่นเรื่องจริงนะฮะเรื่องจริงนะฮะเดี๋ยวเข้าหลังเนะี่ยผมจะติดมาด้วย ผมว่าผมน่าจะทําธุรกิจนี้ได้ดีนะครับแต่แต่มีผลข้างเคียงครับมีผลข้างเคียงอย่าอยู่ดีแล้วฉันจะเพิ่มประสิทธิภาพแล้วไปซื้อกินเองนะครับกินใบไอสารแล้วก็จะใบแปะกว้วยเยอะมันมีผลข้างเคียงนะครับพอดีผมไม่ได้เอาแปะมาครับผมลองไปหาใน Google มีผลข้างเคียง นะครับเดี๋ยววันนี้เรากลับไปไปกินอะไรนะเต้าถึงหม่เ <laughs> ต้าถึงไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นนอกจากแปะกล้ว <laughs> ยนะฮะ <laughs> เลยมาสกายเชียวนะคืออารมณ์ความกลัวอะไรพวกนี้ครับมันมาจากสมองของเรานะนะ เขาเรียกว่าคอเทคอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ได้จบแพทย์มานะฮะในที่นี้มีใครจบแพทย์มาไหมฮะคุณหมอช่วยผมหน่อยครับนะมันมีทําให้เราที่รู้สึกหวาดกลัวแล้วแบบไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้นะครับมันมาจากสมองอันนี้มันมันเป็นเรื่องธรรมชาติเรามีหนะ้าที่ต้องควบคุมมันให้ได้นะครับวิธีการควบคุมในเรื่องของอารมณ์นะครับแนะนํา เดินจงกรมนั่งสมาธิช่วยได้นะฮะช่วยได้นะฮะให้เรามีความนิ่งมีความอดทนต่อการเคลื่อนไหวของราคาที่มันแกว่งแบบนี้ครับเพราะอย่าลืมนะถ้าสมมติว่าเราไปลงตลาดจริงแล้วนะเราจะเห็นอาการแกว่งแบบนี้ประเด็นคือใจเราแกว่งไปด้วยครับพอใจเราแกว่งไปด้วยปุ๊บมันจะมั่วละ เขาปุ๊บอุ้ยเดี๋ยวลงอุ้ยออกเอ้ยขึ้นซื้อตามอุ้ยลงออกคือสุดท้ายแล้วมันจะเจ๋งเพราะเราเอาอารมณ์ไปอยู่กับมันนะครับหลักการพยายามเป็นคนต้นคลื่นให้ได้ คำว่าเป็นคนต้นคลื่นต้องมีความกล้าที่จะซื้อณครั้งแรกที่มันทำนิวไฮที่เราเห็นพอซื้อเสร็จปุ๊บก็ปล่อยเหมือนครับปล่อยให้ราคาหรือคลื่นมันไหลของมันไปเรื่อยๆเ,เรามีหน้าที่ขี่คลื่นไปเรื่อย,อยแล้วก็ลันโปรฟิตไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะจบรอบคนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับเข้ามาโตขึ้นหรือ เพิ่งเข้ามานั่งเรือครั้งแรกกลางทะเลจะหมึนครับลองดูนะครับคนใหม่ๆนะครับถ้าสมมติว่าไปดูกราฟไปดูบิดออฟเฟอร์ไปดูติ๊กเกอร์ที่มันไหลนะครับจะรู้สึกมืนนะฮะเวียนหัวอาเจียนเป็นลมเป็นจริงนะฮะ ใเคยมีอาการแบบนั้นบ้างครับมีนะฮะมีคุณพี่ยอมรับหนึ่งท่านนะฮะท่านอื่นเป็นบ้างไหมฮะเคยเป็นไหมครับทางด้านหลังเคยเป็นไหมครับทางด้านซ้ายไม่เป็นนะฮะเยี่ยมมากเลยครับผมทางด้านขวาเคยเป็นไหมครับคุณพี่ครับเคยโตขึ้นแล้วมึนๆไหมฮะเป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะเราไม่เคยชินกับการขี่คลื่นมันจะมึน เป็นเรื่องธรรมชาติครับอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมชาติครับนะฮะปลาใหญ่กินปลาเล็กเสมอนะครับปลาใหญ่ก็คือมีจำนวนเยอะๆแต่มีตังค์น้อยๆนี่คือปลาเล็กนะฮะปลาเล็กอยู่กันเป็นฝูงนะครับปลาใหญ่ก็คือมีจำนวนน้อยแต่มีตังเยอะๆพร้อมที่จะกินปลาเล็กได้เสมอ ปลาใหญ่กับปลาเล็กมักที่จะไหว้สวนทางกันแล้วปลาเล็กก็จะโดนปลาใหญ่กินเสมออันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะเรื่องธรรมชาตินี่เรื่องปกตินะฮะเรื่องปกตินะฮะคนเราทุกคนในนี้เป็นอะไรครับรแน่ใจเหรอครับคุณที่เป็นปลาเล็กจริงเหรอครับ พวกเราอาจจะอยู่วงจรสุดท้ายของห่วงโซ่อาหารแปลงต้นครับปลาเล็กยังกินเราอะเนาะแล้วจะเหลืออะไรนะครับวิธีการนะครับมันจะมีสัตว์ชนิดหนึ่งรอให้ปลาฉลามกินก่อนแล้วเราค่อยกินตามอารมณ์เหมือนณจุดต่ำสุดเราจะไม่ได้กิน เรารอให้ขาใหญ่กินก่อนแล้วทำนิวไฮแล้วเราค่อยเข้าซื้อรอให้ปลาใหญ่กินก่อนแล้วเราค่อยกินตามถึงแม้จะได้กินไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ไม่ตายเหาฉลามครับอย่าลิอาจเก่งกว่าปลาฉลามครับเมื่อใดที่คุณคิดว่าคุณเก่งกว่าปลาฉลามคุณจะไปเป็นปลาเล็กแล้วก็โดนปลาฉลามกิน เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นเห่าฉลามรอให้ฉลามกินก่อนแล้วเราค่อยกินตามรอให้ฉลามขายก่อนเราค่อยขายตามนะครับวิธีการดูเรารู้กันแล้วนะฮะก้นยกเห็นหัวไฮซื้อหลุดก้นขายเราไม่มีสิทธิ์ขายณนะจุดที่ไฮที่สุดไม่มีทางรอให้เขาขายก่อน โอเคนะครับมาอีกแล้วครับใบแปะกล้วยแปะกล้วยมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันหลังถ exactly ้ามีบรรยายผมจะติดมาสักกระปุกสักสิบกระปุกน่าจะโอเคกระปุกละพันซื้อไหมฮะซื้อนะฮะพูดแล้วนะครับโอเคนะฮะอะไรนะฮะก็ได้ฮะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ต้องวางมาจิ้นนะต้องวางมาจิ้นนะไม่ได้นะต้องวางมาจิ้นนะอคือโลกนี้ฮะัคุยกันด้วยเงินครับผมคุณไม่มีเงินคุณไม่มีสิทธิ์มาทาสัญญงสัญญากับคนอื่นนะครับเพราะมีโอกาสเบี้ยวการป้องกันการเบี้ยวคือการวางเงินนะครับยกตัวอย่างไปซื้ออะไรนะจองรถยนต์ดาวคอนโดเอ๊ะสลับกันหรือเปล่า จองคอนโดดาวรถยนต์คุณก็ต้องวางเงินใช่ไหมฮะอืก็เป็นเรื่องปกติมันคือเกมเกมการเงินนะครับเราต้องเข้าใจมันนะมืออาชีพนะครับต้องซื้อขายโดยปาศจากความกลัวนะครับวิธีการแก้ไขความกลัวคือไปเข้าใจมันซะนะครับนะแล้วบริหารเงินให้ดีนะครับเพราะถ้าสมมุติว่าเราบริหารเงินไม่ดีวางเงินไม่เยอะเพียงพอ มันจะเกิดอาการจังหวะที่ราคามันดรอปลงแล้วยังไม่ถึงจุดที่ต้องขายนะครับมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเงินเราหายไปเยอะจังเพราะระวังน้อยนะครับถ้าสมมติว่าวางเยอะๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเฮ้ยไม่เท่าไหร่นะอันนี้คือคือหลักการนะครับ <c oughs> คุณคุณไหมฮะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบนั่งสมาธิไม่ชอบเดินจงกรมนะครับเล่นกีฬาก็าได้นะครับเล่นกีฬาเพื่อที่จะฝึกความมีวิในในตัวเองนะครับยกอย่างเช่นการวิ่งมาราธอนนะครับสมมุติว่าเรามือใหม่เราบอกว่าจะเล่นวิ่งให้ได้ระยะทาง10กิโลแต่อัตราเร่งของเรานะฮะความไวของเราวิ่งเหมือนคนวิ่งร้อยเมตรนะครับ ถามว่า1 0กิโลจะไปถึงไหมครับมันไม่มีทางถึงผมถามทุกท่านในนี้ว่านะครับเรามาลงทุนในตลาดพวกนี้ครับเรามาลงทุนแค่วันเดียวแล้วหายไปเลยหรือเราจะอยู่กับมันเป็นห้าปีสิปีเราต้องอยู่กับมันเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะจังหวะในการวิ่งให้สะหม่์สเหมอถ้าคุณเร่งนะครับ คุณก็จะเหนื่อยแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะเข้าไม่ถึงเส้นชัยนะครับการฝึกตัวเองสําคัญมากนะครับใครที่ยังแรงดีหัวเข่ายังดีนะฮะลองลองครับลองลองไปวิ่งนะฮะอย่างผมเนี่ยชอบวิ่งรอบสวนลุมพอดิดออฟฟิศอยู่แถวสีลมเลิกงานก็มาวิ่งได้นะครับครั้งแรกที่วิ่งโอ้โหเพียงแค่ห้าร้อยเมตรนะครับกระอักเลยครับ แต่เราต้องซ้อมบ่อยๆพอซ้อมบ่อยๆแล้วเราจะรู้แล้วว่าจังหวะของเราเป็นยังไงจังหวะของแต่ละคนไม่เหมือนกันจังหวะการเทรดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันจังหวะการวิ่งของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับเคยมีครับวิ่งวิ่งอยู่เห็นสาวๆหน้าละคนหนึ่งผมวิ่งตามครับที่ไหนได้ครับเขาวิ่งมาห้าปีสิบปีแล้วครับแล้วผมหน้าใหม่ครับไปวิ่งตามเขาครับ สรุปสุดท้ายไม่ครบรอบครับนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปวิ่งตามใครพยายามทำจังหวะของเราเองนะฮะแล้วก็วิ่งตามจังหวะของเรานะฮะเพราะคนเราไม่เหมือนกันนะครับนี่ฮะผมให้ความสำคัญแตกต่างกันนะฮะ ในเรื่องของวิธีการเข้าออกให้ความสําคัญเพียงแค่สิบรนะครับ <c oughs> เรื่องของเมเนจมานี่ยี่สิบเปอรนะครับที่เหลือ70%คือในเรื่องของการเมเนจตัวเองครับความมีวินยัยนะครับต่อให้คุณมีระบบที่เจ๋งที่สุดในโลกนะครับแต่คุณบริหารเงินไม่ได้บริหารจิตไม่เป็นคุณก็เจ๊งครับเดี๋ยวตลาดเอาคืนเองนะครับ กี่ทุ่มแล้วครับเนี่ยโอเคผมมีเวลาเล่นเกมเอ่อมีใครให้ผมยืมตังค์สักพันหนึ่งไหมครับ <c oughs> นักลงทุนไม่มีตังค์หนึ่งพันบาทหรอครับ <c oughs> อยู่ในพอร์ตมีใครกรณาให้ผมยืมตังค์สักพันหนึ่งไหมครับ คือผมมานี่ผมก็เหนื่อยไม่ได้ผมไม่ได้อะไรเลยครับเนี่ยมาฟรีนะครับเนี่ยวันนี้มาฟรีรบกวนเปิดบัญชีกับผมด้วยขอเงินพันครับพี่มีสักพันไหมครับยืมแป๊บเดียวยืมแป๊บเดียวพันเดียวนะครับพี่ขอบคุณครับ ไปไหนผมก็ขอพันหนึ่งพันหนึ่งเขาก็ให้ไปบรรยายที่ไหนผมขอพันหนึ่งเขาก็ให้หมดอะครับผม <c oughs> พี่กล้าขอคืนไหมครับกล้านะครับโอเคครับวันนี้เล่นเกมครับปิดท้ายนะครับเกมนี้มีกติกาอยู่ว่านะครับเป็นการประมูลเงินประมูลเงินนะครับนะครับคนที่ให้ราคาที่สูงที่สุดได้เงิน 1,000บาทคนที่ให้ราคาสูงสุดอันดับที่สองเสียเงินทั้งหมดเข้าใจไหมฮะเข้าใจเกมนะฮะเข้าใจนะฮะด้านหลังเข้าใจนะครับทุกท่านเริ่มต้นที่1บาทครับใช้เงิน1บาทแลกเงิน1,000ไม่เอาหรอครับ เท่าไหร่นะครับบาทห้าสมาแล้วครับใช้เงิน1บาท50สตางค์นะครับแลกกับเงิน1,000บาทครับมีใครให้สูงกว่านี้ไหมครับ2บาทครับร้อยหนึ่งครับ100แล้วครับขอทุนทุนได้ไหมฮะเท่าไหร่นะฮะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเก้าร้อยเาสิบเบาทนะครับนับหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้ประมูลเป็นเท่าไหร่นะครับร้อยหนึ่งคุณพี่มีโอกาสเสีย100บาทนะครับตามกติกาคนที่ให้ราคาสูงสุดอันดับสองเสียตังค์ทั้งหมดพี่เสีย100บาทนะครับ999บาบาทนับหนึ่งเก้าร้อยเก้าบาทห้าสิบตังค์ครับผมเนาะหนึ่งพัน 1, บาทพี่เสียเก้าเก้าบาทห้าสิบตังค์นะฮะ 1,000บาทนับหนึ่งคุณพี่เสีย999บาท50ตังคุณพี่ไม่ได้อะไรเลยนะครับ1 0 0 0งพันเท่าไหร่ครับ1,000งหนึ่งสตางค์ครับเสียแน่นอน1,000งสองสตางค์ครับเสียนะครับคุณเสียแน่นอนคุณเป็นอันดับสองไงครับ 1,000... บาทเท่าไหร่นะฮะสามสตางค์ สี่สตางค์นับหนึ่งขอกระเป๋าครับห้าสตางค์ครับหกสตางค์ครับว่าไงครับหกสตางค์ครับนับหนึ่งสิบสตางค์ครับสองพัน,สอ,พนสองพันบาทนับหนึ่ง สองพันบาทนับสองเมื่อกี้เสียเท่าไหร่ครับพันกับเท่าไหร่นะฮะสี่สตังค์สิบสตังค์สองพันบาทนับสองไม่ได้อะไรเลยนะฮะวันนี้มาสำนัคุ้มนะฮะคือได้ความรู้ไปเยอะและเสียตังค์แค่พันกว่าบาท <ś led> เออนี่ก็เสียมอนกันนะเนี่ย สองพบาทนับหนึ่งสองพันบาทนับสองพันหนึ่งบาทไหวไหมสองพันสองบาทใจสู้หรือเปาสองพับาทเมื่อกีเท่าไหร่นะสองพสองบาทใช่ไหมสองพันสองบาทนับหนึ่ง พันห้าบาทสองพันห้าบาทสองพันหกบาท,บาทเดี๋ยวเดี๋วเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไอ้นี่มันแค่พันเดียวนะแล้วยังไงะสรุปเสียกันหมดเลยเ <c oughs> อ้าวเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่าย <c oughs> ยอมไหมครับ ยอมไหมครับเราหิวข้าวครับยอมไหมฮะขวักตังเลยครับสองพันบาทเองก็โหคำๆยอมไหมครับจบดีกว่าได้อะไรจากเกมนี้ครับ ได้อะไจากเกมนี้ครับใช่ครับถูกครับนี่เงินแค่พันเดียวนะครับเรายังสู้กันขนาดนี้ครับแล้วถ้าไปลงตลาดจริงนะถ้าเราไม่รู้จักสต็อปลอสไม่มีวินยัยไม่กล้าที่จะเสียสุดท้ายเสียมากครับจากตอนแรกนะฮะ ถ้าสมมติว่าเรายอมนะฮะคนใดคนหนึ่งยอมนะฮะเสียไม่ถึงหนึ่งพันเสียไม่ถึงสองพันนะถามว่าเมื่อกี้เรามีอารมณ์อะไรอยู่ข้างในใจถึงกล้าที่จะสู้สองพันกับเงินแค่พันเดียวครับมันมีอารมณ์อะไรอยู่ข้างในครับไม่เห็นแค่นี้เลยครับมันไปเรื่อยๆเลยครับคือคิดแทนเขา เมื่อกี้ตั้งใจว่าจะเจ๊งตอนที่ราคาเท่าไหร่ครับต่อยครั้งไม่เอาแล้วถ้าสมมติเขาเล่นไปหมื่นหนึ่งแล้วครับโอเคเสียสองพันนะะคุณพี่ครับขออนุญาตถามนิดนึงครับเมื่อกี้คิดอะไรอยู่ครับคนเรามันต้องคิดกันบ้างนะฮะไม่มีทางที่ใครจะไม่คิดอะไรนะครับขออนุญาตครับ คุณพี่ครับผมถามจริงเมื่อกี้นี้คิดอะไรอยู่ครับลองเล่นดูแค่ลองเล่นก็เจ๊งแล้วเล่นจริงจนเหลือไหมเนี่ยคือคือแค่เงินแค่พันบาทนะครับนะฮะคือเราไม่กล้าที่จะตัดขาดทุนนะครับสุดท้ายแล้วมันก็เสียมาก แล้วถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าฝั่งนู้นเขาก็คงจะเสียแค่นี้เขาไม่กล้าที่จะเล่นต่อหรอกแล้วถ้าสมมุติเขาเล่นต่อล่ะจบนะประเด็นคือเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าตลาดมันจะไปทางไหนเราไม่มีสิทธิ์ไปเมเนจตตลาดไม่มีสิทธิ์คิดแทนคนอื่นเรามีหน้าที่อยู่อย่างเดียวคือควบคุมตัวเองเท่านั้นโอเคนะครับ จบครับขับขับรถดีๆนะครับอะไรนะครับไม่รู้เหมือนกันครับถ้าจะก,การุณานะครับเพราะวันนี้ผมก็พูดมาสามชั่วโมงน้ำได้กินแค่ขวดเดียวนะฮะขอบคุณครับคุณพี่ครับที่ให้ความร่วมมือนะครับ ข้อเตือนอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเวลาเทรดนะครับห้ามดื่มเหล้านะครับจริงๆเมาห้ามเทรดนะครับเพราะเวลาเราดื่มเหล้าเนี่ยมันจะทำให้เรามีความกล้ามีความคึกขนองเพิ่มมากขึ้นห้ามดื่มเหล้าขณะเทรดอันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะฮะไม่งั้นคุณเจ๊งแน่นอนนะฮะมีโอกาสสูงที่จะโดนนะครับ จากกราฟเมื่อกี้นะครับกราฟเมื่อกี้ที่ผมให้ดูครับแค่ขึ้นขึ้นลงลง,ลงหัวก้นแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรเลยครับจริงๆครับผมไม่ได้หลอกมันไม่มีอะไรซับซ้อนขนาดนั้นนะครับจริงๆครับถามนิดครึ่งครับออราคาหน้าเหมืองเนี่ยราคาทองคําหน้าเหมืองตอนนี้อยู่เท่าไหร่ฮะประมาณสี่เจ้าใหญ่ๆมันมาหารรวมแต่สี่เจ้าเนี่ยมันมันมันไม่เท่ากันนะ บางเจ้าอยู่ที่พันสองร้อยพันเออไม่ใช่พันร้อยเก้าร้อยแปดร้อยพอมาหันหัรกันมันจะเหลือแถวแถวพันพันร้อยครับแล้วมีคิดว่าจะต่ำกว่านะตต่ำกว่าหน้าเหมือกไหมฮะไม่รู้ครับทุนกองทุนเอชพีดีอาร์นี่มันจะคือขายใกล้หมดยังครับไม่รู้ครับมีอยู่เก้าหกเก้าพันล่าสุดตันไม่รู้ครับ ผมไม่รู้จริงพี่ไม่รู้จริงไม่รู้จริงเพราะดูแล้วแล้วไงไม่รู้ไม่ผมกําลังมองว่าตอนนี้เนี่ยเออมันทิศทางเนี่ยมันยังลงอยู่ถูกไหมใช่ครับก็คือถ้าเราเปิดช็อตเนี่ยครับจุดที่มันควรจะไปต่ากว่าหน้ามันหน้าเหมืองเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดที่แบบเออโรลิสหรือ,อยัง มีคนพูดอย่างนั้นนะครับสมมุตินะฮะสมมุติราคาไปต่ำกว่าหน้าเหมืองจริงเหมืองก็ไม่ผลิตปิดเหมืองแล้วไงครับอย่าลืมนะฮะเราบริโภคทองน,นี้เรากินไปแล้วป่ะครับทองมันหายไปไหนครับมันก็ยังอยู่ไงฮะ